อันนี้ก็เป็นรถการเกษตรนะ ตาสวยเชียว มีทุกไซส์ทุกขนาดตั้งแต่ใหญ่เล็ก เอ้ยใหญ่ไปจนจิ๋วนะคะ ใหญ่ไปจนเล็กเนาะ คันใหญ่ๆล้อใหญ่ๆเลยนะคะ อ๋อ เขาจะมีหมายเลขเขียนนะคะ อันนี้185เนาะ ทำไมเขามีท่ออะไรเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ อ๋อ น่าจะเป็นท่อเสริมใช่ไหมคะ ท่อเสริมล้อเนาะ ดูบันไดขึ้น คันใหญ่มากเลยนะคะ รถไถนะ ตัวนี้165พูม่า แตกต่างกันยังไงอะ165ตัวนี้125นะคะ จอดรอขายนะคะ ตัวจิ๋ว 65A ตัวนี้ตัวจิ๋วนะคะ 65A เนาะ ตัวจิ๋วเลยนะคะ 65A 65 125 165แล้วก็85 185ล้อเล็กนะคะแต่ใหญ่ยาวมาก อันนี้อ๋อเป็นรถขนหมูนะคะ รถขนหมูเนาะ แวะเติมน้ำมันนะคะ กลิ่นหมูกลิ่นขี้หมูก็ไม่ได้กินนะคะเขาดูดกลิ่นไว้ในรถอย่างเรียบร้อยนะ ไม่มีกลิ่นขี้หมูรบกวน คนข้างทางหรือว่า คือไม่มีกลิ่นอะ สะอาดมากเลยนะคะ